กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้ามามือนี้นั่น มีพัสดุมาส่งนะจ๊ะ นี่จ่าหน้าซองว่าจากพี่อ้ายนะคะ พี่ทองพันช่างตำลึงทองนะจ๊ะจากซื้อส่อง YouTube เพิ่น นะคะ Happy Birthday to you ว่าซั่น นี่เฮาต้องมาเบิ่งเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นส่งอีหยังมาให้ นะคะต้องมาลุ้นต้องมาลุ้น กล่องเบ้อเลย นี่ สั่น <laughs> ทางในมันโอ้ย มันคืออีหยังนะจ๊ะ ของขวัญชิ้นแรกชิ้นแรกมา แพ็คดีดี ไม่อย่างน้อนี่ ข่อยกับบ่ฮู้เลยพี่น้องว่ามันคืออีหยัง อีหยังวะ
เอาไว้ แก้ว
แก้ว น่าจะเป็นแก้วนะฮะ
แก้ว
แต่คิดว่าน่าจะเป็นแก้วเหมือนกัน แต่ว่าต้องมาลุ้นเบิ่งว่ามันเป็นลายอิหยัง
ว่าอันนั้นคือคอหลอด แก้วอีหลีถ้าเห็นหลอดนี่คือแมนเลย
เออหลอด
พี่มอนอ้า
โดเรมอน
พี่มอนพี่มอน
มีคนกรี๊ดมีคนกรี๊ดมีเสียงเชียร์
มีเสียงเชียร์ มีเสียงเชียร์
ลุ้นลุ้น
พี่มอน
น่าจะเป็นสีน้ำเงินด้วยนี่
ชอบแล้วเป็นสีน้ำเงินนี่คือสวยเลยแหละ
แก้วเยตินะคะ
สีฟ้า
อุ้ย ถูกใจแก้มเลยด้วยนี่
ส่งให้แก้มในโซนไม่เสียงแก้ม่
นี
มีแต่คุณใส่ดีคุยแต่เขาเปิด
เออ ดีแล้วคุณมาเนี่ยกับของเพิ่นเนาะ
เออนี่นะคือวางเขาไป แล้วไอ้แก้วเป็นสีดำ
พอดีตัวไหนมันหลอกพอดี เอาเปิดเท่าไหร่เลย โอ้ใหม่ๆเลยตัวนี้
อีหยา
ไว้แทไปดิ่งเบียร์อยู่ทะเลเฮ้ย คือบ่ นี่ นะฮะ กราบงามๆสามเทือพี่ไอ้นะจ๊ะพี่ไอ้ทองพันช่างตำลึงทองนะครับเพิ่นส่งมาให้รอบที่สองแล้ว
ดีที่ตกหลอดนี่แหละเออ
นี่เป็นเซต ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ของใครนะคะนี่ของแก้ม <laughs> โดเรมอนนี่ของแก้มนะคะ นี่กราบงามๆสามเทือเด้อพี่ไอ้ายเอิญพี่ไอ้ายนะจ๊ะกะขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็ ชื่นชอบนะฮะ กะ ขอให้ เด็กกลับขึ้นไป ร้อยเท่าพันเท่านะฮะกะ คลิปนี้ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ สนับสนุนแล้วก็ อวยพรแล้วก็ ติดตามนะฮะก็ บ่มีหยังหลาย
เอ๊ะ